I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ช็อกเวอร์กิล ฟานไดค์นะครับยอมรับว่าเขาเตรียมทบทวนอนาคตของเขาอีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้หลังลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากมายนะครับ เวอร์กิล ฟานไดค์ครับยอดกองหลังระดับโลกของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์และอนาคตของเขาในอาชีพการค้าแข้งกับลิเวอร์พูลว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นี้หลังจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าบทบาทของเขากับลิเวอร์พูลนั้นกำลังลดลงไปเรื่อยๆและก็ต้องยอมรับว่าตัวของเขานั้นนะครับไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมกับช่วงที่ผ่านมาอีกต่อไปแล้วดังนั้นการลดบทบาทของเขาลงเพื่อให้นักเตะรุ่นน้องได้ก้าวขึ้นมาแทนที่ของเขานั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ โดยเวอร์กิล ฟานไดค์ครับสตาร์ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้กับทางด้านสื่อฮอลแลนด์ในบ้านเกิดของเขาในช่วงการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกหลังจากที่ถูกผู้สื่อข่าวจะไม่ถามว่าตัวของเขานั้นวางแผนอนาคตของตัวของเขากับลิเวอร์พูลว่าอย่างไรบ้างในช่วงท้ายของอาชีพการค้าแข้ง ซึ่งทางด้านของเวอร์กิล ฟานไดค์นั้นก็ได้ออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าตัวของเขานั้นได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กับทางเจเก้นคล็อปไปบ้างแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยบอสใหญ่ชาวเยอรมันยืนยันว่าตัวของผมนั้นยังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมในฤดูกาลนี้แต่สำหรับฤดูกาลหน้าหรือฤดูกาลถัดๆไปนั้นตัวของเจเก้นคล็อปไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าเพราะเป็นเรื่องอนาคตและความเหมาะสมของทีมเป็นหลักซึ่งผมก็ยอมรับว่าผมคิดเรื่องอนาคตของผมมาได้สักพักหนึ่งแล้วเช่นเดียวกันและที่ผ่านมานั้นครอบครัวและภรรยาของผมก็อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดและช่วยเหลือในการตัดสินใจในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลมีการเสริมทัพที่ดูดีมากๆทีมของเรากลายเป็นลิเวอร์พูล 2.0 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่มีนักเตะใหม่หลายคนย้ายเข้ามาร่วมทัพและผมเชื่อว่าทีมของเรานั้นก็มีศักยภาพที่เพียงพอที่จะประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้แต่ที่นั้นครับวันไหนก็ออกมาเปรยว่าการที่ทั้งโรเบโต เฟอร์มิโน จอร์แดน แฮนเดอร์สันและฟาบินโญ่ได้ย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียนั้นทำให้ตัวผมประหลาดใจเป็นอย่างมากแน่นอนว่านักเตะที่อยู่ในช่วงท้ายของอาชีพการค้าแข้งนั้นต่างพาเหรดกันย้ายไปค้าแข้งที่ลีกแห่งนี้มากมายหลายคนและผมก็ไม่รู้หรอกว่าการย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียนั้นมันจะดีมากแค่ไหนแต่สำหรับลิเวอร์พูลตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับถ้าหากจะมีนักเตะใหม่ย้ายเข้ามาและมีนักเตะเก่าที่ย้ายออกไป แม้แต่ตัวของผมเองก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ไปได้ดังนั้นการวางแผนอนาคตของตัวเองเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆผมก็มองว่าเป็นเรื่องสำคัญและหลังจบฤดูกาลนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับอาชีพการทำงานของผมกับลิเวอร์พูลเวอร์กิล ฟานไดค์กล่าวทิ้งท้าย ลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวลอยส์เคลลี่นะฮะกองหลังของบอร์นมัธเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมปีหน้า สโมสรลิเวอร์พูลของเราก็ตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของลอยส์เคลลี่กองหลังในวัย 24 ปีที่ถนัดเท้าซ้ายจากสโมสรบอร์นมัธเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดการสแกนนักเตะหน้าหนาวในเดือนมกราคมปีหน้า หลังจากที่ในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จเลยแม้แต่คนเดียวหลังจากที่หงแดงนั้นนะครับยุ่งอยู่กับแต่การคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางเข้าสู่ทีมและในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่วูจะทำการคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเข้าสู่ทีมแบบจริงๆจังๆเสียทีนะครับ โดยรายงานนี้มาจากชอนวอลนะครับและแกรมไบลี่นักข่าวชื่อดังก็ได้ออกมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่าในตอนนี้ทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้เข้าร่วมการแข่งขันเพื่อไล่ล่าตัวลอยเคลลี่กองหลังของบอร์นมัธแข่งกับทางด้านสโมสรนิวคาสเซิลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นทีมไก่เดือทองเคยยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวลอยเคลลี่มาแล้วครั้งหนึ่งในราคา 20 ล้านปอนด์แต่ถูกทางบอร์นมัธตอบปฏิเสธกลับมาโดยคาดกันว่าทั้ง3สโมสรนั้นน่าจะมีการแข่งขันที่จริงจังในการไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้ครั้งนะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ โดยเชื่อได้ว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ทางด้านสโมสรบอร์นมัธน่าจะจำใจที่จะต้องขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปแบบไม่มีทางเลือกนะครับนั่นเพราะว่าลอยเคลลี่นั้นกำลังจะหมดสัญญากับทีมเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงดังนั้นถ้าหากบอร์นมัธไม่ต้องการที่จะเสียนักเตะรายนี้ไปแบบฟรีๆแล้วก็การขายลอยเคลลี่ออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยก็ถือได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับนั่นเพราะว่ากองหลังรายนี้ไม่มีความคิดที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมอีกต่อไปแล้วแล้วต้องการย้ายไปค้าแข้งให้กับสโมสรที่ใหญ่กว่าเพื่อประสบความสำเร็จในอาชีพการค้าแข้งซึ่งทางด้านบอร์นมัธนั้นก็เข้าใจถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดีและไม่ได้พยายามรั้งตัวให้กองหลังรายนี้อยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยจากการรายงานที่ออกมาจากทางด้านของ 90 มิลเว็บไซต์ข่าวกีฬาชื่อดังนั้นก็ได้ออกมาระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นได้ใส่ชื่อของลอยเคลลี่ให้เป็นหนึ่งในเป้าหมายในการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ตัวนักเตะรายนี้กำลังใกล้ที่จะหมดสัญญาและสามารถย้ายทีมในราคาที่ถูกมากๆและก็ดูเหมือนว่าทางด้านลิเวอร์พูลนั้นก็มีความเชื่อมั่นว่าทีมของพวกเขานั้นจะสามารถเป็นผู้ชนะในดีลนี้เพราะชื่อชั้นที่ดีกว่าทีมอื่นอย่างเช่นนิวคาสเซิลและท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่พอสมควรเลยทีเดียว ดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นจะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวลอยเคลลี่มาร่วมทัพได้หรือไม่ ตะลึงสื่อสเปนแฉลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ100 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวบรูโน่ กิมาไรส์ในวันสุดท้ายแต่ถูกทางนิวคาสเซิลตอบปฏิเสธ อัปเดตรายงานข่าวที่น่าตกตะลึงอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับข่าวสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราเมื่อมีรายงานออกมาเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการยื่นข้อเสนอจำนวนเงินที่มากถึง100 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวบรูโน่ กิมาไรส์สตาร์กองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลจากสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเข้าสู่ทีมในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ณตอนนั้นทางทีมเดอะแม็กพายนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไม่มีความคิดที่จะขายบรูโน่ กิมาไรส์ออกมาจากทีมแต่อย่างใดและได้ตอบปฏิเสธจำนวนเงิน100 ล้านปอนด์จากทางลิเวอร์พูลไปในทันทีนะครับ โดยรายงานนี้มาจากอาร์ตนะครับสื่อชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือในประเทศสเปนก็ได้ออกมาตีข่าวว่า ในวันที่ลิเวอร์พูลถูกทางมอยเซ่ ไกเซโดตอบปฏิเสธการย้ายมาร่วมทีมด้วยนั้นทั้งที่ทางต้นสังกัดไบรตันยอมขายนักเตะรายนี้กับลิเวอร์พูลมาแล้วเรียบร้อยในราคา110 ล้านปอนด์ หลังจากนั้นนะครับทางลิเวอร์พูลได้ทำการเปลี่ยนเป้าหมายและมองหาการเสริมทัพผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งกองกลางในทันทีโดยทางลิเวอร์พูลนั้นพุ่งเป้าไว้ที่การย้ายทีมของบรูโน่ กิมาไรส์เพราะเป็นนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลนั้นติดตามมาโดยตลอดและทางเจอร์เก้น คล็อปนั้นก็ชื่นชอบนักเตะรายนี้เป็นระยะเวลานานแล้วโดยทางลิเวอร์พูลนั้นนะครับได้ทำการยื่นเสนอจำนวนเงิน100 ล้านปอนด์ไปกับทางนิวคาสเซิลพิจารณาในช่วงท้ายๆของตลาดการซื้อขายนักเตะเพราะณตอนนั้นทางลิเวอร์พูลต้องการตัวกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากและลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้ตัววัตารุเอนโดและไรอัน สกาเบนแบกเข้าสู่ทีมแต่อย่างใดแต่ถึงนั้นนะครับข้อเสนอจำนวนเงิน100 ล้านปอนด์จากลิเวอร์พูลนั้นก็ถูกทางนิวคาสเซิลตอบปฏิเสธกลับมาในทันทีพร้อมทั้งระบุว่าบรูโน่ กิมาไรส์นั้นไม่ได้มีไว้ขายและพวกเขาก็ไม่ต้องการเงินจำนวน100 ล้านปอนด์นี้จากทางลิเวอร์พูลแต่อย่างใดแน่นอนนะครับนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้บรูโน่ กิมาไรส์ไม่สนใจย้ายมาร่วมทีมก็คือฤดูกาลนี้ทีมนิวคาสเซิลของเขานั้นได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีนะครับและตัวของคนนั้นก็อยากที่จะอยู่สัมผัสกับบรรยากาศดังกล่าวนี้กับเพื่อนร่วมทีมของเขาซึ่งแน่นอนว่าทางสโมสรนิวคาสเซิลเองก็มองว่าบรูโน่ กิมาไรส์นั้นเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมและต้องการที่จะเก็บเขาไว้เพื่อไล่ล่าความสำเร็จในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไปดังนั้นเมื่อลิเวอร์พูลรู้แล้วว่าทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไม่ต้องการที่จะขายบรูโน่ กิมาไรส์ออกมาจากทีมแต่อย่างใดทำให้ทางลิเวอร์พูลนั้นต้องไปเร่งคว้าตัวทั้งวาตารุเอนโดและไรอัน สกาเฟนแบร์กเข้าสู่ทีมแบบเร่งด่วนในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาแต่ถึงนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าทางด้านลิเวอร์พูลนั้นยังคงใส่ชื่อของบรูโน่ กิมาไรส์ให้เป็นเป้าหมายในการเสริมทัพระยะยาวของพวกเขาไปเป็นที่โดดแล้วและพร้อมที่จะดำเนินการเรื่องการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในทันทีถ้าหากมีโอกาสนะฮะ เพิ่มความร้าวฉานของ2ทีมแฟนโดมินิกโซบอสไลนะครับร่วมชะโรมิโอลาเวียขอเปิดศึกอยู่เฉยๆไม่เป็นนะครับแฟนสาวคนสวยของโดมินิกโซบอสไลกองกลางตัวเก่งของลิเวอร์พูลโผล่ไปกดไลค์เว็บไซต์ที่จิกกัดโรมิโอลาเวียกองกลางของเชลซีที่ปฏิเสธยามาค้าแข้งกับหงส์แดง และยังไม่ได้ประเดิมสนามให้กับสโมสรใหม่เลยล่ะครับ ลาเวียนะครับตกเป็นกองกลางอีกรายที่เจอเก้งคล็อปกระหายดึงตัวมาร่วมเทียมในช่วงซัมเมอร์ชนิดที่นายใหญ่ชาวเยอรมันพร้อมยื่นข้อเสนอสู้กับเชลซีอีกด้วยแต่สุดท้ายนะครับอดีตสตาร์ดังทีมเซาท์แฮมป์ตันประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนเช่นเดียวกับมอยเซ่ ไกเซโดว่าต้องการย้ายมาเซ็นสัญญากับสิงห์บลูเชลซีเท่านั้น ด้วยเหตุผลนี้นะครับทีมจากแอนฟิลด์จึงหันไปดึงตัวไรอันสกาเฟนแบร์กมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์มาจากไบเยิร์นมิวนิก แม้พวกเขาจะมีแผงกองกลางหน้าใหม่หลายรายแล้วทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิก ซบอสไลและวาตารุเอนโดต่อกรณีของลาเวียนั้นนะครับถึงขณะนี้ดาวเตะในวัย 19 ปียังไม่เคยถูกมาริโช โปเปชโนกุนซือของเชลซีส่งลงสนามเลยโดยกุนซือชาวอาร์เจนตินาให้เหตุผลว่าดาวเตะทีมชาติเบลเยียมไม่ได้ลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นจึงทำให้ต้องเร่งเรียกความฟิตตามเพื่อนร่วมทีมให้ทันซะก่อน โดยล่าสุดนะครับทางด้านเว็บไซต์ LFC Transfer Daily ก็ได้ลงภาพลาเวียเจ้าของค่าตัว 58 ล้านปอนด์ราว 2,611 ล้านบาทนั่งดูเกมบนอัฒจันทร์นัดที่เชลซีแพ้ฟอเรสต์คารัง 1-0 เทียบกับรูปของโซบอสไลพร้อมกำกับข้อความว่าเล่นเพื่อเงินกับเล่นเพื่อ passion แถมบรรยายเพิ่มเติมอีกว่าโรมิโอลาเวียไม่ได้นั่งแม้กระทั่งข้างสนามให้กับเชลซีและมันก็ไม่น่าใช่ทางเลือกที่ยอดเยี่ยมของอาชีพการค้าแข้งของเขาแถมมีเฟนนี่เกตเช็คแฟนสาวของกองกลางทีมชาติฮังการีโดมินิก ซบอสไลร่วมเข้าไปกดไลค์จึงเชื่อได้ว่าน่าจะทำให้กองเชียร์สิงห์บลูไม่พอใจอย่างแน่นอนนะฮะ ไม่บ้าก็เมาอดีตข้างดังติงโดมินิก ซบอสไลยังเปรียบเทียบและเทียบเท่าสตีเวนเจอราร์ดไม่ติด เทียบกันไม่ได้พอลอินนะครับอดีตกองกลางคนดังของทีมลิเวอร์พูลและแมนยูออกโรงชี้แจงว่าโดมินิก ซบอสไลไม่มีทางเทียบเท่ากับสตีเวนเจอราร์ดได้พร้อมจวกคนที่เคยยกย่องว่ากองกลางดีกรีทีมชาติฮังการีเป็น new สตีวีเจคงเมาหนัก โซบอสไลนะครับสร้างชื่อให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างน่าประทับใจหลังย้ายมาจากอาบาเลซิกและการเป็นนักเตะขวัญใจแฟนบอลนะครับคนใหม่ในเวลาที่รวดเร็วขณะเดียวกันนะครับดาวเตะแม็กย่าซึ่งกดประตูแรกจากหงแดงไปแล้วในนัดเกมสนุกแอสตันวิลล่าแสดงเห็นว่าเขาสามารถผ่านบอลยาวได้อย่างแม่นยำและพร้อมเข้าปะทะคู่แข่งจนทำให้การพูดกันว่าเขาคือสตีเวนเจอราร์ดคนใหม่ของทีมแอนฟิลด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เจ้าตัวนะครับเปิดเผยว่ามีเดอะเจิดเป็นไอดอลอีกด้วย กระนั้นก็ดีนะครับพอลอินซึ่งเคยเป็นกองกลางของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและของทั้งลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันยืนยันว่ามันเร็วเกินไปที่ยกย่องโดมินิก ซบอสไลอย่างรวดหรูขนาดนั้นพร้อมระบุว่าไม่มีนักเตะคนไหนแทนที่อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษสตีเวนเจอราร์ดได้หากมีใครเทียบกองกลางลิเวอร์พูลกับสตีเวนเจอราร์ดเขาคนนั้นจำเป็นจะต้องอยู่ห่างจากบาร์และเลิกดื่มเหล้าได้แล้วพอลอินเอ่ยเมื่อวันที่ 7 กันยายนคุณไม่มีนักเตะอย่างสตีเวนเจอราร์ดอีกแล้วไม่มีนักเตะอย่างสตีวีเจ พาทริกเวล่าและรอยคีนอีกแล้วไม่มีนักเตะแบบนี้ในยุคนี้อีกต่อไปสตีเวนมีคุณสมบัติครบถ้วนเขามีทุกอย่างและคุณไม่อาจเทียบใครกับเขาได้เลย ผมเคยลงเล่นร่วมกับเจอราร์ดและดวลกับเขามาแล้วเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของผมคุณต้องเล่นให้ดีนานเป็นทศวรรษก่อนที่ได้รับการยกย่องว่าเข้าขั้น world class นักเตะยุคนี้เล่นได้ดีแค่ 3-4 เกมผู้คนก็ยกกันว่าพวกเขาเข้าขั้น world class แล้วมันไม่เข้าท่าเลยโดยเฉพาะสายตาของผม เช็คชื่อ 6 แข้งที่เจ็บแบนของลิเวอร์พูลพร้อมวัน comeback เช็คชื่อแข้งเดี้ยงหงนะครับเรามาเช็คชื่อนักเตะลิเวอร์พูลที่มีใครบาดเจ็บและติดโทษแบนกันบ้างรวมทั้งมีกำหนดการคืนสนามเมื่อไหร่นะครับก่อนพรีเมียร์ลีกจะกลับมาแข่งต่อในช่วงกลางเดือนนี้ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับฟาดแข่งกันแล้ว4 นัดนะครับก่อนพักเบรกให้กับทีมชาติโดยจะกลับมาลงเล่นกันต่อในวันที่ 16 กันยายนนี้ ในเวลานี้นะครับแมนเชสเตอร์แชมป์เก่าเป็นทีมเดียวที่เก็บชัยชนะ4 นัดติดต่อกันมี 12 แต้มเต็มนำเป็นจ่าฝูงขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ลิเวอร์พูลเวสต์แฮมยูไนเต็ดและอาร์เซนอลตามมาที่ 10 คะแนนโดยสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเราครับในเวลานี้มีนักเตะที่บาดเจ็บและติดโทษแบนอยู่ 6 รายก่อนเบรกทีมชาติโดยคาดการณ์ว่าจะมีการกำหนดการกลับมาได้ดังนี้ครับ เริ่มต้นที่คนที่ 1 ติอาโก อาคันตาราบาดเจ็บสะโพกกองกลางจอมเทคนิคยังไม่ได้ลงเล่นกับลิเวอร์พูลเลยนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่ผ่านมาหลังจากที่เขาเข้ารับการผ่าตัดก่อนเจ็บซ้ำไปอีกและเจอเก้นครอบกุนซือหงแดงก็หวังว่านักเตะจะกลับมาได้หลังผ่านพ้นช่วงเบรกทีมชาติคาดการณ์วันคืนสนามของติอาโก้ครับนัดพบกับวูฟแฮมตันโดยจะออกไปเยือนนะครับในวันเสาร์ที่ 16 กันยายน คนต่อมานะครับคนที่ 2 จาเรลคอนวอนซ่าไม่เปิดเผยประกันหลังดาวรุ่งได้มีโอกาสได้ลงเป็นตัวสำรอง2เกมล่าสุดนะครับแต่ต้องถอนตัวจากทัพทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปีโดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่ามีอาการบาดเจ็บจุดไหนอย่างไรก็ตามเชื่อได้ว่าคงไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรมากนัก โดยคาดการวันคืนสนามนะครับนัดพบกับวูฟแฮมตันในวันเสาร์ที่ 16 กันยายน คนที่ 3 นะครับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาเทนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับแบ็คขวาคนสำคัญรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลมีปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาจากนัดชนะสิงห์ผงาดอาร์เซนอลวิลล่าจนต้องถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษและคาดการณ์ว่าน่าจะพักราวๆ2 สัปดาห์โดยคาดการณ์วันคืนสนามก็คือนัดพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์นะครับในวันอาทิตย์ที่ 24 กันยายนนี้ คนที่ 4 นะครับอิบราฮิมาโกนาเต้บาดเจ็บกล้ามเนื้ออิบราฮิมาโกนาเต้บาดเจ็บกล้ามเนื้อทำให้ไม่ได้ลงเล่นใน2เกมล่าสุดและถอนตัวออกจากทัพทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้วและยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะกลับมาช่วยทีมได้เมื่อไหร่ โดยคาดการณ์วันคืนสนามก็เลยยังไม่มีกำหนดนะฮะ คนที่ 5 คอนเนอร์ บาสรีบาดเจ็บที่แผ่นหลังแบ็คขวาดาวรุ่งมีปัญหาการบาดเจ็บที่หลังนะครับและคาดกันว่าต้องพักราว 8-12 สัปดาห์เลยทีเดียวโดยคาดการวันคืนสนาม เดือนพฤศจิกายนโน่นเลยนะครับ ก็สุดท้ายครับเวอร์กิล ฟานไดส์ประกาศหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลครับได้ใบแดงจากเกมบุกไปชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 2-1 และโดนโทษแบน1นัดนะครับก่อนที่จะถูกสมาคมอังกฤษหรือว่า FA ตั้งข้อหาในการประพฤติตัวไม่เหมาะสมอีกทำให้มีโอกาสจะโดนแบนเพิ่มซึ่งคาดการวันที่จะลงสนามกับลิเวอร์พูลก็เลยยังไม่แน่นอนส่วนในนามทีมชาติเวอร์กิล ฟานไดค์นะครับได้ลงเล่นไปแล้ว โดยไม่มีการบาดเจ็บนะครับแต่ติดโทษแบนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ ไมเคิล เอเวิร์ดจะไม่กลับมาทำงานร่วมกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับล่าสุดรายงานจากเดวิดออสตินนะครับนักข่าวระดับที่ 1 จาก The Atlantic เพิ่งจะรายงานข่าวล่าสุดว่าไมเคิล เอเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬาสโมสรลิเวอร์พูลและเอียนเกรแฮมอดีตผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของสโมสรลิเวอร์พูลทั้งคู่เตรียมกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในการเป็นผู้อำนวยการการบริหารของบริษัทลูโดนาติแห่งใหม่ของพวกเขาทั้งคู่โดยการนี้มีกระแสออกมานะครับว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลกำลังพยายามโน้มน้าวจิตใจให้เอ็ดเวิร์ดกลับมาเข้ามารับตำแหน่งผอ.กีฬาคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกอีกครั้งแต่ในรายงานล่าสุดน่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับมาร่วมงานกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็จุดยืนนะครับเขาไม่กลับมาทำงานนะครับก็ล่าสุดไมเคิล เอเวิร์ดไม่กลับมาทำงานร่วมกับลิเวอร์พูลนะฮะ แมนยูนิวคาสเซิลสเปอร์สุดสูสีบอลอัปเดตราคา top four พรีเมียร์ลีก เต็ง top four พรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้ใสอาร์เซนอลลิเวอร์พูลได้ลุ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูสีกับสเปอร์และนิวคาสเซิลอัปเดตราคาทีมติด top four ในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ครับ วิลเลียมฮิลนะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษได้ปรับราคาทีมที่จะติด4อันดับแรกของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้หลังจากที่เล่นกันไปแล้ว4นัดก่อนพักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติโดยจะกลับมาลงเล่นกันต่อในวันเสาร์ที่16กันยายนนี้นะครับหลังจากฟาดแข่งกันมาแล้ว4เกมนะครับมีแค่แมนเชสเตอร์แชมป์เก่าทีมเดียวเท่านั้นที่เก็บชัยชนะได้4นัดติดต่อกันมี12แต้มเต็มนำเป็นจ่าฝูงขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ลิเวอร์พูลเวสต์แฮมยูไนเต็ดและอาร์เซนอลตามมาอยู่ที่10คะแนน ร้านผู้เมืองผู้ดีมองว่าแมนเชสเตอร์จะติด4อันดับแรกเมื่อจบซีซั่นแน่นอน โดยเปิดราคาติด top four ไว้แค่1-33 คือแทง33 จ่าย 1ไม่รวมทุนเท่านั้นเองนะฮะ ขณะที่ปัญญาอาร์เซนอลตามมามีอัตราต่อรองติด top four อยู่ที่1-3 คือแทง3จ่าย 1ไม่รวมทุนส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลรั้งเต็ง3นะครับมีอัตราต่อรองที่จะติด top four อยู่ที่2-5 แทง5จ่าย 2ไม่รวมทุนครับโดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามมาที่13-8 แทง8จ่าย 13ไม่รวมทุนซึ่งก็สูสีกับทั้งนิวคาสเซิลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่มีราคา7-4 แทง4จ่าย 7ไม่รวมทุนนะครับ อัตราต่อรองทีมที่จะติดท็อปโฟร์ในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ1-33 อาร์เซนอลนะครับ1-3 ลิเวอร์พูล2-5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด13-8 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด7-4 สเปอร์7-4 เชลซี9-4 ไบรตัน3-1 แอสตันวิลล่า8-1 เวสต์แฮมยูไนเต็ด16-1 เบรนท์ฟอร์ด50-1 คริสตัลพาเลซ50-1 และฟูลแลม80-1 นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 8 กันยายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Lie down and I can't do this without your story.